กราบสวัสดีค่ะแฟนๆอันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของพิมพ์ใจ กราบนมัสการไปยังพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์คณะกรรมการหน่วยงานต่างๆบ่ว่าสิเป็นผู้นำชุมชน
ค่ะ
และก็ ทุกทุกท่านนะคะสำหรับ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาของเฮามื้อนี้อุ้ยพิมพ์ใจมาตั้งแต่เว้นๆพักะมารอบหนึ่งแล้วค่ะก่อนที่สิไปวังหันไปบ้านกุดเกษียณมาค่ะไป
ค่ะ อำเภอเกือง
ค่ะไปเครื่องในเลยเนาะเครื่องในค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาหาแฟนๆอยู่สถานที่แห่งนี้ขอบคุณนะคะเห็นแล้วนะคะพิมพ์ใจกับภูมิใจตั้งแต่มาพอมาพบผลแต่ที่แรกๆเอ่อมื้อนี้ถือว่าพิมพ์ใจมีบุญวาสนาได้มาร่วมทำบุญมหากฐินนะคะเป็น
ค่ะอำเภอเกืองค่ะ เนี่ย คุณพ่อสวัสดิ์
พ่อหยังก่อน
คุณพ่อสวัสดิ์เจ้าภาพไง
พ่อสวัสดิ์เจ้าภาพใหญ่
พ่อสวัสดิ์ค่ะโอ้ยค่ะโอ้ยว่ามันผู้ใด
สวัสดิ์บ่
ผู้ใดหน่อยเนาะ
ค่ะ โอ้ยว่าเห็นแล้วนะคะน้ำท่วม
ขอบคุณค่ะ
น้ำท่วมนะคะโอ้ยค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ เจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพใหญ่ขอบคุณค่ะขอบคุณ เออ
ไม่ อยู่ไก่ลำโพงกับหอนเป็นของธรรมดา
พี่น้องยางมาทางพี่กระไดเด้อขันใจหัวหน้าพิมพ์ใจยางทางตู้นี่มานี่กระได
ค่ะ ค่ะ
จังบ่ได้ยากนะคะ
ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ
เอาหัวหน้าเอา
นั่นเห็นบ่มาเอาน้ำกันพี่น้องเออเพิ่นอยู่
ปิดไมค์กันกันละ
ค่ะโอ้ยอาแต่เปล่าหยาดตุกข่อยตัก <laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะถึงแม้ว่า น้ำสิท่วมนะคะมาเห็นแล้วพิมพ์ใจภูมิใจแฟนๆก็ยังมีเมตตามีความหักมีความสงสาร
ค่ะ
นำรางวัลมามอบให้บ่ว่าสิเป็นย่ายเหียนบ่ว่าสิเป็นพิมพ์ใจบ่ว่าสิเป็นนักร้องนักแสดงน้ำใจหลายกว่าน้ำท่วมนะคะ
เนี่ยสุดยอดดีบัตรจะเล่นสุดยอดนะคะ
ค่ะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับแฟนๆเจนแลนของเฮานะคะ
มีแต่คนใจดีๆเมื่อนี้ท่านผู้กองประมูลชุมวงไล่สดให้พี่น้องได้เบิ่ง
ค่ะมีแต่
ลอยกว่าประเทศเห็นหมดนะพี่น้องเด้อเออพี่น้องเปิดเบิ่งก็ได้ว่าบ่เสีย
พิมพ์ พิมพ์เข้าไปบอกว่าอยู่บ้านเจนแลนนะคะ
แม่นค่ะ ตำบลกุดน้ำใสอำเภอเขาวังจังหวัดยโสธรพิมพ์เข้าไปแสดงสดหัวหน้าพิมพ์ใจเพชรพลานใจเห็นหมดนะคะ
ว่า ใจเพชรพลานชัยค่ะ
อ่าเลื่อนลงพ้นเกือบรอกระไรสดคือกันทั้งคุณ
อ่ะ
อาจารย์เลี้ยนพาเพิ่น
เพื่อว่า ค่ะ
ช่องอาจารย์เลี้ยนกระไรสด
เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาค่ะพี่น้องนะคะ
ค่ะ
อากาศก็สิพอดีพอดีบ่หนาวบ่ร้อนนะคะถือว่า
ยายวิชัย ยายวิชัยจะทายตลุกแต่ว่าว่าให้ทิปข่อยบอกยายวิชัย
เจ้าคือหูจักเบิดทุกคนเนี่ย
อบตเก่าเด้นี่
บ่เออ
เออ ค่ะ
คันแม่น้ำบ่ท่วมหลายกว่านี้เรียงเงินแถมนะคะบ่เป็นหยังน้ำท่วมกับบ่เป็นหยังนะคะเอามาฟังก่อนแรกในช่วงนี้นะคะในก่อนที่จะว่าสาวติ๋ม
หลายกว่านี้ค่ะ
ยิ้มบ่หวานขอเสียงหน่อยเร็วขอบคุณค่ะ ติดตามไปด้วยเมียแท็กซี่ค่ะ
สาวติ๋มตัวจริงเสียงจริงค่ะบ่มีการเปิดแผ่นนะคะลองสดๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันนี่คือราชินีลำเพลินหนึ่งเดียวในประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลกพิมพ์ใจเพชรพระลานชัยค่ะ
แต่เลี้ยวเห็นหน้า อย่าทำตามา ซา ขันสนใจให้รักยิ้มเต็มลาอยาสุมือ และยิ้มเบาหวานอย่าเบาเพื่อนเดี๋ยวเตรียมมันข้ารอมา ละอายอย่าช้ำสาวเตียม แล้วอิ่มพอ ยำเห็นอา
ลูกข้อไหม ใครอยากได้ลูกข้อเมาเด้อ สาวติ๋ม
อ้าว
ยิ้มบ่หวานค่ะเจ้าเลยค่ะอาจารย์
เออแดนเซอร์ข้างล่างก่อยคือคักแต่ว่า
ตัวจริงเสียงจริงค่ะ ราชินีลำเพลินหนึ่งเดียวในโลก
นี่เห็นบอนี่ สุขภาพร่างกายดีค่ะ
มาเด้อออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสมากค่ะมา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 
โอ้ยได้ตายเห็นหน้าเขามาเป็นแฟน เห็นหน้าเขามาเป็นแฟนถือแฟนเมือง ผู้ใดต้องยิ้มให้ยินได้ยามจับบ่ได้เป็นคนงามลำเดียวบ้างวันไม่วันอ่ะอย่ามาละพังห่างกันสิวกันว่ากันไปกัน จะได้ใจเต้นเตียงว่าเคยตื่นสดไปสลับเป็นเน็ตเราเป็นภาษาแต่ยิ้มบ้านเราเป็นภาษาแต่ยิ้มบ้านมากันนี้แกละสาบ้านกันเลย อีแกให้อย่ามาตีกันเลย อีแกให้อย่ามาตีกันเลยอย่ามาเย้ยเย้ยบ่เคยยิ้มอยู่ คุณค่ะคุณค่ะคุณค่ะ ยิ้มอย่าละละละมือมองสงสัยนังใครมาก่อนจะกลับไปนอนก่อนหอดบนบ้านจะกลับไปนอนก่อนหอดบน สงสัยอาจไม่แกรับไปยิ้มก่อนสงสัยอาจไม่แกรับไปยิ้มก่อนโอ้มานอนกินเห็นนางก่อนติ ฟังใจยิ้มถูกมือยับดึกว่าจะเป็นละไม้ยอมเจ้าคนคือน้อง ไปจากผู้สาวห้องบันไทย ไปจากผู้สาวห้องบันไทยทางสนองสาวได้สใจไปเที่ยวมา เพียงนางที่มาขอให้ยิ้มงายเพียงนางที่มาขอให้ยิ้มงายน้องก็ให้เรายิ้มแค่ มีเกี่ยวมังแกลาหน้าก่อนติจะซื้อยิ้มหวานยิ้มหลอกลวงเด็กไรมาเลยแค่ไป เด็กไรมาเลยแค่ไปตัวหลวงถือมาเลยย้ำสดกลับไปส่งบ้านจ้า ยิ้มยิ้มให้ยิ้มให้ใคร อย่าได้มางับรักยิ้มเลย คนบอกว่าที่เคยจะเด็ดไปเตยไปลงกันจามเห็นน้องโอ้ฝากตัว เห็นน้องโอ้ฟังฝากตัวน้องก็ฟังรับไว้ให้ว่าเอา ลูกเก่ากราบกราบอ่านก็รักสงสารสาวเจ้าโบ ที่ปารู้ว่าสักพอและพี่ข้าพอลอกว่าไม่ไหว ไปยังไกลไปเลยสัก คนพี่บอกเราได้บ้างอยากตั้งสาวานต่อหน้าพวกเราสัญญาแค่ปากปากตรงว่าแม่งหนักยากแค่ปากตรงทั้งใจปากปากจะใจเอตายนั่นนะต้องกวางย้ายกินดี ให้น้องให้น้องเจ้าผู้นั้นกินตีน้องกินตีท่านว่าเป็นสาว ซี่มาของหวานก่อนนั้นเป็นยังตอนนั้นก็ยังได้ เออเห็นบ่ขนาดน้ำท่วมคนยังมวนทุกทีบอยู่
บ้าน บ้านเจนแลนอ่อนซ่อนมิตรผู้งามงาม
ใครเป็นน้ำบ่ท่วมสิคักกว่านี้
งามบ่งามไปซื้อพอดอ่อนอีกต่างหากว่ามันนั่งเอกหมอลำบ่ลด สาวติ้มยิ้มบ่หวาน
มักมวนขนาดใดเนี่ย
ค่ะ
เอาฟังเมียแท็กซี่ต่อกันแล้วกันค่ะ
ขอบคุณขอบคุณทางผู้กองประมูลชุมวงนะคะไล่สด ลอยทั่วประเทศให้พี่น้องได้เบิ่งกันสำหรับวันนี้ อาจารย์เพียรพาเพลินช่องอาจารย์เพียร
เจอกันเดินมาเจอกันเดินมาเวลาเลิกงานกลับบ้านกลับมาเก้าอาหารพัตตาคารเขาเหนียวส้มตำ ไม่ลืมเมียนะแฟน ไม่ลืมเมียนะแฟนพอตาสำนองมานั่งฟังลำแท็กซี่แท็กซี่แฟนฉันแฟนฉันแท็กซี่คนนั้น ออกรถหากันเร่มา ออกรถหากันเร่มาเอ็นแค่ไหนมาน้องกันกองนี้เมียลังภาษามา เมียลังภาษามาออกรถในที่วัดเงินบ่มีขับแท็กซี่มาเอาทางเอางัดพัดได้สารตาสาขาของไปที่ นางนางพาแม่ไปสดเกนิดตัวบ่ได้เอารถวิ่ง แท็กซี่คนไม่เก็บไว้กระเป๋าแม่แฟนแฟนแฟนไม่คนมี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ็ดน้ำตำหาไม่ทางอินหูนางกากาแม่สาจากตัวดำเมียบ่ได้รับทรัพย์จับกันปัญหาเพิ่นไปแดกออกแข้งกินมาหาเงินได้บ่ค่อยพอใจเมียไปไกลดอก
อสมไก่มาให้รางวัลอีกแล้ว
ข้าบ้านก็ยังไม่ ข้าบ้านก็ยังไม่ไกลอยู่ แท็กซี่แท็กซี่รู้ว่าการฟังเมียต้องอยู่คอยสักสารพังเมียไม่ นั่งกับเวลาเจ้าเท
อะไรวะ
นั่งกับเวลาเจ้าเท ไปแล้วแท็กซี่คนเก่าปากละเฮามาจิ้มไอ้ ปากละเฮามาจิ้มไอ้เจ้ารถมันยาวออกบอกไม่มีเงิน เออแต่มองกินนมเจ้าชู้จะไม่รู้เงิน นึกสอนเมียแต่มายังพูดบ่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  เมียน้องมองหน้าหน้า เมียน้องมองหน้าหน้าอารมณ์สวยก็เคยกันมา พี่นั้นขายแต่หนังสือพิเศษสนิทวันนั้น อัพ ขายของได้มาแต่ไรแน่พ่อได้แก่เงินกันแบบ หาอะไรไอ้คิวไปสักทีตามพนักของตัวบ่สับน้องแกงนะวันวันกาหาเงินเป็นคำคาดยำความเงินกันก็ของงาน เจอกันเดินมา เจอกันเดินมาเวลาเลิกงานกระป๋อง กระปานข้าวอาหารภัตตาคารก็เหนียวส้มตำ ไม่ลืมเมียนะ ไม่ลืมเมียนะ พอตามสำนองมานั่งฟังลา ดูดูสิอยู่ในนี้จะให้ผมรัก ขับรถหากันการ ขับรถหากันการแม่มาแต่ละภาษาน้อยสำราญข้ามาก็ยังไม่กัน ข้าไปก็ยังกัน น้องบัญชีอยู่ไปนะ พอลาไปอยู่อีสาน พอลาไปอยู่อีสานเอาไปทำงานเอาเลยไม่ ลาเด้ออายไว้ไว้ลาก่อนลาเด้ออายไว้ไว้ลาก่อนเพิ่งไปร้องไห้ ซุ่มแท็กซี่หน่อยใหญ่ไปมันยังนั่นจะบ่มีทางวัดมองมานะทางวัด เออ โอ้ยแกมันม่วนคักไหลซาบันนี่แกมันคือมาเอาบุญพี่น้องเอ
เราว่าเอาไปยังสุพรรณไปนอน้เนี่ยเราว่า
ยขอให้ได้ ถ้าขอให้ได้บุญได้อ่าเอา เอาหางเครื่องเข้าไปรับทรัพย์ลูก
โอ้ไปรับรางวัลลูก
ขอบคุณค่ะ นี่ล่ะจังหวะมาเอาบุญพี่น้องได้เทิงมวลได้เทิงบุญมือนี้บ่ต้องห่วงขอบคุณค่ะ สำหรับแฟนๆนะคะ เอาอาจารย์มันชี้เอาชี้ต่ำกว่านี้จังหน่อยเด้อ
หัวหน้า